สวัสดีครับวันนี้บอนสีคลิป2นะครับ มาเสนอ เนี่ยคลิปแรกชายชลมีคนดูกันหลายคน ก็เลยมีคลิป2ต่อคลิป2นี่เมื่อเราสั่งบอนสีมาแล้ว จะต้องทำยังไง จากการเดินทางมาหลายวันอันนี้ผมแกะออกมาแล้วนะครับ ต้นนี้ รู้สึกจะเป็น เจ้าสาว ประมาณสั่งมาประมาณ450เดี๋ยวเขาก็จะกัดสีสวยบอนสีชื่อเจ้าสาวนะครับต้นนี้กระถาง4 นิ้ว ถ้ามาอย่างนี้ปั๊บ ถ้าเกิดเราไม่มีเวลาเราก็แค่ เจาะรูเอามีดเจาะรูที่ก้น เจาะรูที่ก้นให้น้ำเข้าได้แล้วก็ เอาไปแช่ ในตะกร้าหรือว่า อุปกรณ์พวกนี้ครับ เนี่ยแล้วก็น้ำใส่เข้าไป แต่ต้องเจาะรู กระถางให้น้ำเข้าได้ก่อนนะครับ แล้วก็ แช่ไว้อย่างเงี้ยขวาก็ไม่ต้องเปิดออกไว้อย่างเงี้ย สัก2 วันแช่ไว้อย่างเงี้ยครับแล้วก็ค่อย มาค่อยๆแกะออกมาปรับสภาพ อุณหภูมิของต้นไม้นะครับ ครับหรือจะ แกะออกมาเลยก็ได้เพื่อตรวจสอบต้นไม้ว่า มันสมบูรณ์ดีไหมอะไรเงี้ยครับแล้วก็ สมัครมือใหม่นะครับผมก็มือใหม่นะครับอย่า เพิ่งติมากนะครับ แต่จากการทดลองมา 3-4 เดือนเลยนะครับปกติก็จะมีตาย ไปหลายต้นซื้อมาใหม่ๆผมก็พอแกะเสร็จปั๊บผมก็ใส่น้ำอย่างเงี้ยครับถ้าเกิดไม่มีตู้นะครับ ก็แล้วก็เอาขวาครอบไว้อย่างเงี้ยครับ เอาขวาครอบไว้เหมือนเดิม 2-3 วันครับ แล้วก็ค่อยๆเจาะรูที่ขวาหรือว่าปรับสภาพ ค่อยๆเปิด วันละ2 ชั่วโมง3 ชั่วโมงอย่างเงี้ยครับปรับสภาพ ของต้นไม้จนกระทั่งว่า มันแข็งแรงขึ้น แล้วก็ สามารถเลี้ยง นอกตู้ได้ครับ เนี่ยครับครอบไปอย่างเงี้ยครับ2 วัน 3 วันแล้วก็ค่อยๆ ปรับสภาพมันเปิดวันละนิดละหน่อยหรือไม่ก็เจาะรูที่ขวาก็ได้ครับ ครับคลิปนี้ก็จบแค่นี้ครับผมขอบคุณครับ